รูปแบบของละครได้ละครลำแบบปรับปรุงนะคะ ละครลำแบบปรับปรุง คือละครที่ใช้ศิลปะการร่ายรำในการดำเนินเรื่อง โดยมีการปรับปรุงวิธีการแสดงขึ้นใหม่ ประกอบไปด้วยละครพันทาง ละครดึกดำบรรพ์ และละครเสภา กลุ่มเรานะคะ ได้ละครดึกดำบรรพ์ ละครดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยเจ้าพระยาเทเวศร์วงศ์วิวัฒน์ โดยนำรูปแบบละครโอเปร่าของยุโรปมาทำแบบละครโอเปร่าแบบไทย และตั้งชื่อว่าละครดึกดำบรรพ์ตามชื่อของโรงละคร ลักษณะการแสดงใช้ผู้หญิงแสดงล้วน และจะต้องเป็นผู้ที่มีเสียงดีร้องเพลงเพราะ รูปร่างสวยและรำสวย เพราะผู้แสดงจะต้องร้องเองและรำเอง เป็นละครชนิดแรกที่มีการจัดฉากและเสียง สีเสียงประกอบการแสดง ใช้วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์บรรเลงประกอบการแสดง โดยตัดเครื่องดนตรีที่มีเสียงแหลมออก ให้มีแต่เครื่องดนตรีที่มีเสียงทุ้ม การแต่งกายแต่งแบบยืนเครื่องพระนาง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าเรื่องย่อของอีเหนา ตอนบุษบาเสี่ยงเทียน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  นางบุษบานั้นรู้สึกสับสน หญิงหนึ่งสองชายนั้น หนึ่งจรกาก็เป็นเนื้อคู่เหมือนกัน ส่วนอีเหนาเนี่ยก็เป็นอดีตเนื้อคู่ที่เคยมั่นหมายกันมาก่อน แต่ว่าบุษบานั้นมีท่าทีหลงไหล ใจหนึ่งนั้นบุษบาก็รักอีเหนามาก เพราะว่าอีเหนานั้นเหมาะสมในทุกด้าน แต่อีกใจหนึ่งพ่อเนี่ยก็ได้ยกให้จรกาเนี่ยเป็นคู่ครองซ้ำร้ายแล้วเนี่ยจรกาเนี่ย ยังรูปร่างคิริ้วคิเหร่สู้อีเหนาก็ไม่ได้ อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากเสร็จศึกกะหมังกุหนิง ท้าวดาหารได้เดินทางไปที่บนภูเขาวิลิศมาหรา จากนั้นอีเหนา บุษบาจรกาก็ตามเสด็จไปด้วย บุษบานั้นจึงนำเทียนเนี่ยไปเสี่ยงในถ้ำที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และจุดเทียนอธิษฐานให้แจ้งประจักษ์ว่าใครคือเนื้อคู่ตัวจริง แต่อีเหนานั้นแอบไปหลบอยู่หลังพระ และทำการ เป่าเทียนเล่มนั้น เป็นเลขกลอุบายของอีเหนาเอง
วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกระดาษลัง แผงไข่ สีไม้ สีโปสเตอร์ กระดาษแข็ง กระดาษสี กาวลาเท็กซ์ และก็กรรไกรค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้ความรู้ความหมายลักษณะการแสดงของละครดึกดำบรรพ์ 2. ได้ศึกษาละครที่เกี่ยวข้องกับละครดึกดำบรรพ์ 3. ได้รู้เกี่ยวกับเนื้อหาละครอิเหนาตอนบุษบาเสี่ยงเทียน 4. ได้เข้าใจถึงบทบาทและความรับผิดชอบของตนเองและคนในกลุ่ม 5. ได้ตัดสินใจและออกความคิดเห็นร่วมกัน 6. ได้สร้างความสัมพันธ์และความไว้วางใจที่ดีต่อกันภายในกลุ่ม
ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานของเราครั้งนี้นะคะ ก็คือ 1. จัดการเวลายังไม่ดีพอในการทำงานนะคะ 2. กาวไม่ค่อยจะติดกับแผงไข่ค่ะ